にとって日常。心配なんて結構よ。
สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับ Alchemy Star นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนน่าจะมีปัญหากับการเคลียร์ stage ใน Story Mode อยู่นะครับ เพราะว่าในแต่ละ stage เนี่ยก็มักจะมีเงื่อนไขพิเศษมาครับ นั่นก็คือการที่จะได้ สาม ดาวนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีพลังชีวิตเหลือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เรานั้นจำเป็นที่จะต้องมี support เข้ามาร่วมทีมนั่นเองครับ แต่หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะเป็นกังวลนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอา support ที่มี range ระดับประมาณ สามถึงสี่ ดาวเนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมเลยรวมเอา support นะครับช่วง สามถึงสี่ ดาวของแต่ละ faction เนี่ยมาให้ได้ดูกัน มาดูกันครับว่าความสามารถของแต่ละตัวจะเป็นยังไง และดีแค่ไหนครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
โดยเรานะครับจะเริ่มกันที่ตัวละครแจกฟรีอย่างโซย่าครับ โซย่านั้นเป็นตัวละครที่มี faction เป็นธาตุน้ำนะฮะ แล้วก็เป็นตัวละครประเภท support นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ สาม ดาว แต่ก็มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ค่อนข้างดีครับ เรามาดูกันที่ Active Skill กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราทำการกดใช้งานแล้วจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ทีมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของโซย่าครับ นอกจากนี้นะครับจำนวนกระเบื้องสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตของโซย่านั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยหนึ่งกระดานเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Chain Combo กันบ้างนะครับ นั่นก็คือเมื่อเรานะครับทำการลากกระเบื้องนะครับเป็นจำนวน ห้า กระเบื้องขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่เพื่อนๆในทีมอีกจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของโซย่าครับ
絶対に見失わない。
มาดูในส่วนของการ Limit Break กันบ้างครับ ด้วยความที่โซย่านั้นเป็นตัวละครระดับ สาม ดาวนะครับ ก็เลยทำให้การ Limit Break นั้นค่อนข้างจะง่ายครับ การปลดล็อกดาวนั้นทำได้ง่ายๆ ด้วยการใช้เพียงแค่ Hearthstone เท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเปิดให้ได้ตัวละครซ้ำ เพื่อเอาชิ้นส่วนตัวละครมาใช้ในการปลดล็อกเลยครับและในส่วนของ Equipment หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ที่จะได้รับหลังจากทำการปลด Ascension นะครับผม ก็จะทำให้ Chain Combo นั้นสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้แรงมากยิ่งขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับและนี่นะครับก็เป็นความสามารถคร่าวๆนะครับของโซย่านะครับ จากที่ดูเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครที่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่นอกจากความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้ว ก็ไม่มีความสามารถอื่นๆอะไรที่น่าสนใจอีกเลยครับมาต่อกันที่ยูเลียนะครับ เป็นตัวละครประเภท support ธาตุพืชระดับ สี่ ดาวครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่า Skill กดใช้งานกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับจำนวน หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของยูเลียให้แก่เพื่อนๆที่อยู่ในทีมครับ และนอกจากนี้นะครับหากการฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นมากกว่า Max เอช พี ของเพื่อนๆที่อยู่ในทีมนะครับก็จะทำการอัปเกรดนะครับกระเบื้องสีเขียวที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดจำนวนหนึ่งอันนะครับซึ่งกระเบื้องที่ถูกอัปเกรดนั้นจะมีสีขาวนะครับอยู่บริเวณโดยรอบกระเบื้องแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับอยู่บริเวณมุมล่างของกระเบื้องสีเขียวนั้นนั่นเองครับซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่เราทำการเดินผ่านกระเบื้องนี้นะครับจะทำให้การโจมตีต่อเนื่องนะครับของเพื่อนๆที่อยู่ในทีมเนี่ยรุนแรงขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับเมื่อยูเลียเนี่ยทำการลากกระเบื้องนะครับจำนวน ห้า หรือว่า สิบ กระเบื้องนะครับก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีพื้นฐานของยูเลียให้แก่เพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในทีมครับ มาดูในส่วนของการ Limit Break กันบ้างครับ แน่นอนเลยครับว่าเป็นตัวละครระดับ สี่ ดาวเนี่ยก็จะทำให้การ Limit Break นั้นค่อนข้างที่จะยากมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการปลดล็อกดาวนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเปิดให้ได้ตัวละครยูเลียซ้ำนะครับ เพื่อที่จะได้เอาชิ้นส่วนซ้ำนั้นมาใช้ในการปลดล็อกดาวครับ โดยการปลดล็อกดาวระดับ สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับ เพราะว่าจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้แรงมากยิ่งขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ มาดูในส่วนของ Equipment ที่จะปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension ยูเลียกันบ้างนะครับ ซึ่งความสามารถก็คือจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของยูเลียนะครับ หากเราทำการเดินผ่านกระเบื้องที่ทำการอัปเกรดจาก Active Skill ของยูเลียครับ โดยรวมนะครับก็ถือเป็นตัวละครที่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับและที่สำคัญก็คือเอาไปเล่นร่วมกับทีมธาตุพืชเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรเลยครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่การ boost damage นั้นทำได้แค่การ boost damage แก่การโจมตีปกติเท่านั้นไม่เกี่ยวกับ Chain Combo หรือว่า Active Skill ใดๆครับ ตัวละครต่อมาครับเป็นตัวละครประเภท support ธาตุไฟ และก็เป็นตัวละครระดับ สี่ ดาวที่มีชื่อว่าอลิสนั่นเองครับเรามาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่า Skill กดใช้งานกันบ้างนะครับนั่นก็คือจะทำการสร้างโล่ที่ช่วยลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีครั้งต่อไปนะครับลงจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของอลิสครับซึ่งโล่นี้นะครับจะสามารถรับความเสียหายได้สูงสุดถึง สอง ครั้งด้วยกัน มาต่อกันที่ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องนะครับได้จำนวน ห้าถึงสิบ กระเบื้องนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ของพลังโจมตีพื้นฐานของอลิสให้แก่เพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในทีมครับ
いいことは重なるね。
และในส่วนของ Equipment Skill ที่จะได้รับหลังจากทำการปลด Ascension นะครับ นั่นก็คือหากใน turn นั้นนะครับมีการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ก็จะทำให้ Alice เนี่ยได้รับพลังป้องกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn นั้นครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการปลด Limit Break นั่นเองครับ ซึ่งหากเรานะครับสามารถที่จะปลดดาวระดับ สี่ ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ เพราะว่าจะทำให้ Active Skill ของ Alice เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นครับ นั่นก็คือจะทำให้เราเนี่ยถูกลดความเสียหายในขณะที่เปิดเกราะเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ โดยรวมนะครับอลิสก็ถือเป็นอีกหนึ่ง support ที่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตค่อนข้างที่จะดีครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายจากการถูกโจมตีจากศัตรูได้อีกด้วย แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีความสามารถในการ boost damage เลยครับ แล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายครับ เป็นตัวละครประเภท support ธาตุไฟฟ้าระดับ สี่ ดาวที่มีชื่อว่านาดีนครับ ซึ่ง Active Skill หรือว่า Skill กดใช้งานนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเลือกวางโคมไฟตรงไหนก็ได้นะครับของแผนที่จำนวน หนึ่ง กระเบื้องด้วยกัน ซึ่งโคมไฟนี้นะครับจะอยู่เป็นจำนวน สอง turn ครับ และนอกจากนี้นะครับโคมไฟนี้นะครับยังจะทำการเปลี่ยนกระเบื้องอันนั้นเนี่ยให้เป็นสีเหลืองอีกด้วยตลอดจนโคมไฟจะหายไปครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเมื่อเราทำการเดินผ่านกระเบื้องที่เราทำการวางโคมไฟนี้นะครับก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน
ランタンはついています。
หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ランタンの光の下で。
ของพลังโจมตีพื้นฐานของนาดีนอีกด้วย แต่โคมไฟนี้ก็จะหายไปนะครับหากศัตรูเนี่ยทำการเดินมาเหยียบกระเบื้องอันนั้นครับ
光よ、敵を打ち破れ。
มาดูในส่วนของ chain combo กันบ้างนะครับ หากเราทำการลากกระเบื้อง ห้าถึงสิบ กระเบื้องนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ให้แก่เพื่อนๆในทีมเป็นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของนาดีนครับ
私たちを癒して。
และส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Equipment ซึ่งจะปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension นาดีนะครับ ซึ่งความสามารถก็คือหลังจากที่โคมไฟหายไปนะครับ จะทำการสร้างความเสียหายในระยะ หนึ่ง กระเบื้องรอบๆโคมไฟอันนั้นนะครับ เป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้ศัตรูเหล่านั้นติดสถานะบลายครับ มาดูในส่วนของการ Limit Break กันบ้างครับ ด้วยความที่เป็นตัวละครระดับ สี่ ดาวนะครับ ดังนั้นการที่จะปลดดาวแต่ละดวงเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องทำการกาชาให้ได้นาดีนซ้ำๆเนี่ยสูงสุดถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งการปลดล็อกดาวอันที่ สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ เพราะว่าเมื่อเราเริ่มเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางโคมไฟได้เลยทันทีจำนวน หนึ่ง อันก่อนที่จะนับถอยหลัง cooldown แล้วค่อยวางได้ซ้ำอีก หนึ่ง อันครับ โดยรวมนะครับ ถ้าเทียบกับ support ระดับ สามถึงสี่ ดาวด้วยกันเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่านาดีเนี่ยน่าสนใจมากที่สุดเลยครับ เพราะนอกจากจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระเบื้องได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะโจมตีศัตรูไปพร้อมๆกับการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้อีกด้วยครับ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ เพราะว่านาดีนนั้นไม่มีความสามารถในการ boost damage เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ support ที่อยู่ในระดับ สามถึงสี่ ดาวที่ผมนำมาแนะนำกันในวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวไหนที่น่าจะถูกใจคนดูบ้างไม่มากก็น้อยอะนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวละครเหล่านี้ไปเทียบกับ support ในระดับห้าถึงหกดาวเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถที่ไม่เทียบเท่านะครับ
私たちを癒して。
แต่สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าหากใครที่ยังเปิดไม่ได้ตัวละคร support ห้าถึงหก ดาวเนี่ยก็เอาตัวละครพวกนี้ไปใช้เนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ หากใครนะฮะที่เล่นเกม Alchemy Star แล้วอยากจะเติมเงินนะครับ ก็แนะนำร้าน Jubico Shop นะครับผมรับเติมเกม Alchemy Star ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง สอง ช่องทางก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอดนะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน
光 を集まれ。
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ランタンはついています。ランタンの光の下で。